สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้นะคะ ช่างหน่องก็มีโอกาสมาซ่อมรถ แบ็คโฮ doosan ให้กับลูกค้านะคะที่ปากช่องนะคะ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่เรียกใช้งานบริการซ่อมรถแบ็คโฮจากช่างหน่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่หรือเพื่อนๆนะคะที่ เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ฝากติดตามผลงานซ่อมรถแบ็คโฮจากช่างหน่องด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านใดหรือเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจอยากจะให้ช่างหน่องไปซ่อมรถแบ็คโฮให้นะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด เก้า ห้า เก้า หก สาม นะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะคะ ตอนนี้ช่างหน่องก็เพิ่งมาถึงนะคะ ก็จะ test แล้วก็ลองรถก่อนนะคะ เพื่อที่จะดูอาการว่าจะต้องซ่อมอะไรยังไงต่อไปนะคะ เพื่อนๆหรือลูกค้านะคะ สามารถติดตามผลงานช่างหน่องได้ทาง YouTube นะคะ แล้วก็ Facebook ช่างหน่องซ่อมรถแบ็คโฮนะคะ ไลน์ก็บันทึกเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด เก้า ห้า เก้า หก สาม นะคะ แล้วก็สามารถส่ง location สถานที่หน้างานนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ กันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ เรายังมีบริการอีกหนึ่งบริการนะคะ ก็คือเอ่อวิ่งไป test รถให้กับลูกค้านะคะ ที่ต้องการจะอยากใช้รถมือสองนะคะ เห็นรถที่ไหนนะคะ ก็อยากจะให้ช่างไป test ไปลองก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะคะ ก็ รับมีบริการอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ก็โทรมาสอบถามกันได้นะคะ ตอนนี้ช่างก็จะเทสและลองรถสักระยะหนึ่งนะคะ เพื่อจะดูอาการของรถนะคะ ขอขอบพระคุณลูกค้าแล้วก็เพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามา รับชมคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ